ทุกคน อันนี้ผลไม้จีน บักขวานผี บักขวานผีว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดเด้อ ต้องล้างปะเนี่ยพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้ากินหรือยัง
ยัง พี่ไม่กิน มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ
เพราะว่ามันเปรี้ยว
เฮ้ย มันกลิ่นเหมือนไอ้บักที่อยู่ในป่าบ้านเราเลยอะ
เออ พี่ว่ามันเหมือนไอ้ลูกกลมๆ ที่ว่าชอบเอามายำกันอะ
อือหือ
เห็นเจเจเขาปอกเปลือก ไม่รู้มันต้องปอกหรือเปล่า
อุ๊ย <coughs> มันรสชาติออกเปรี้ยวๆ แล้วก็เป็นแบบฉุนๆ เป็นขิวๆ อ่ะพี่น้อง มันเป็นได้อยู่ติ กินได้อยู่ติ แม่งสิ อุ๊ย บ่ผ่านเด้นี่ เป็นคือจากบักตายเบี้ยนี่แหม กลิ่นมันแหม กลิ่นเหมือนเป็นตาเบี้ยแหม แต่รสชาติเปรี้ยว แซ่บอยู่ มีในสองใน แต่หากบ่ดมกลิ่นนี่สิเป็นตาแซ่บอยู่ แต่พอแต่ดมกลิ่นแล้วมันคือจั่งบักตายเบี้ยในป่าบ้านเฮาแหมพี่น้อง โอ้ย บ่คือดอก